อังคารคลุมโปง podcast
เรื่องราวในสมัยเด็กของคุณคิง ที่จำได้ไม่ลืม คุณคิงได้มาเล่าวีรกรรมในสมัยเด็กตอนที่อยู่ต่างจังหวัด ก็มักจะชวนเพื่อนไปเล่นน้ำคลองกันอย่างสนุกสนาน แต่เมื่อครั้งนี้เกิดเหตุที่เพื่อนสนิทของเขาได้จมน้ำเสียชีวิต หลังจากเสร็จงานศพของเพื่อน คุณคิงก็ได้เจอกับเรื่องราวสุดหลอนทันที เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามฟังกันได้ใน EP นี้ เรื่องทวงสัญญา
เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับเด็กชายคิงในวันนั้น
ได้เลยครับงั้นขออนุญาตนำทุกๆท่านไปฟังเรื่องราวย้อนกลับไปเมื่อ30ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผมเมื่อ30ปีที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสก็ด้วยความที่เป็นเด็กต่างจังหวัดนะฮะเด็กบ้านนอกต่างจังหวัดก็ไม่มีที่เล่นอะไรมากมายครับนอกจาก ไปโรงเรียนไปวัดและที่ไฮไลท์สำคัญของเด็กๆก็คือไปเล่นน้ำคลองครับ
อืม ครับ
แล้วพอไปเล่นน้ำคลองเนี่ยก็เด็กๆก็จะมีผมจะมีเพื่อนรักที่สนิทกันคนหนึ่งนะครับผมชื่อว่าเจ้านบซึ่งนบเนี่ยก็สนิทกันมากตั้งแต่เด็กๆเลยจนโตเล่นด้วยกันไปโรงเรียนด้วยกันมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราก็ชวนกันว่าวันนี้วันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียน
อืม
เราไปเล่นน้ำคลองกันดีกว่า
ค่ะ
ก็ตามภาษาเด็กบ้านนอกครับก็ไปกันก็ไปเล่นสนุกสนานตอนแรกก็เล่นกันตื้นๆหน่อยเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาสักพักก็เริ่มลึกลงเรื่อยๆลึกๆๆจนขณะที่กำลังแหวกว่ายเล่นน้ำกันสนุกสนานอยู่เนี่ย ผมได้ยินเสียงเพื่อนผมตะโกนเรียกให้ช่วย ซึ่งตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเพื่อนแกล้งจะให้ผมว่ายไปใกล้ๆเพราะว่าเพื่อนก็ว่ายน้ำเป็นผมก็ว่ายน้ำได้ทั้งคู่แล้วผมก็เลยบอกก็ว่ายขึ้นฝั่งสิเพื่อนก็บอกเป็นตะคริวตะคริวตะคริวแล้วแบบพอเราดูอาการเขาตีน้ำบ่อยๆเข้าปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยน่าจะจมจริงๆก็เลย
อืม อืม
ด้วยความเป็นเด็กอะครับก็ตกใจก็เลยพยายามว่ายเข้าไปหาเพื่อน
ค่ะ
พอกะว่าจะไปช่วยเพื่อนอะพอเข้าไปถึงใกล้ๆปุ๊บปรากฏว่าเขาก็จะน่าจะตกใจก็เลยกระโดดกอดคอผม
อืม
กอดแล้วก็กดเราเหมือนกับพยายามจะขึ้นมายืนบนบ่าผมเนี่ย เพื่อให้ตัวเองพ้นจาก การจมน้ำ
ตามสัญชาตญาณอะเนาะมันก็ต้องแบบเอา
อืมอืม
ใช่ครับ
ตัวรอดอืมค่ะ
ใช่เอาตัวรอดใช่แล้วพอผมโดนกดปั๊บผมเองก็จะจมด้วยผมก็เลยแบบสัญชาตญาณเราก็มาเหมือนกันก็เลยสลัดเพื่อนออกแล้วก็พุ่งตัวขึ้นมาแล้วก็รีบว่ายเข้าฝั่ง
อืม
พอว่ายไปถึงฝั่งปุ๊บกะว่าจะไปหาไม้หาอะไรเนี่ยมาให้เพื่อนจับปรากฏว่าหายหันไปทีนึงอ่ะเพื่อนหายไปแล้ว
อ้าว ม
พอเพื่อนหายผมก็เลยพยายามตะโกนแล้วก็เอาไม้พยายามเคลียร์เคลียร์เคลียร์ปุ๊บไม่เจอก็เลยรีบตะโกนขอความช่วยเหลือพอดีมีน้าอาแถวนั้นเขาทำไร่ทำนากันอยู่ก็เลยรีบวิ่งมาช่วยกัน
ค่ะ
ครับ
พอผู้ใหญ่มาถึงปุ๊บปรากฏว่าเพื่อนก็จมไปแล้วก็ไปได้ ตัวเพื่อนขึ้นมานะครับก็มาปฐมพยาบาลกันพยายามที่จะช่วยแต่ว่า สุดท้ายก็แน่นิ่งไปช่วยไม่ทัน
อืมค่ะ
จากเหตุการณ์นี้ก็ผมเองก็รู้สึกเสียใจแล้วแบบรู้สึกติดค้างในใจมากเพราะว่าเราสนิทกันมากนะครับเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ทีนี้พอผ่านพ้นงานศพของเพื่อนไป พ่อกับแม่ผมก็ห้ามผมไปเล่นน้ำโดยเด็ดขาด จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายเดือนนะฮะผมก็ฝันว่า ผมเนี่ยไปยืนอยู่ข้างคลองแล้วก็เห็นเพื่อนผมเนี่ยนั่งกอดเข่าหนาวสั่นอยู่
อืม
เออ
แล้วเขาก็หันมามองหน้าผมแล้วบอกว่า ทำไมถึงทิ้งกูไปทำไมถึงทิ้งกูไป
อืม
แล้วขณะที่ผมกำลังจะอ้าปากบอกเขาว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งนะเหมือนกับเราแค่จะขึ้นมาฝั่งแล้วมาหาอะไรให้เขาจับเนี่ยกำลังจะพูดโต้ตอบไปแล้วก็ผมเองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะแม่มาปลุก
ค่ะ
แล้วแม่ก็บอกว่าแบบเอ๊ะ ทำไมถึงไม่ล้างเท้าก่อนเข้าไปนอนดูซิเนี่ยคราบดินคราบโคลนเนี่ยเปื้อนขึ้นมาบนบ้านเลยเพราะบ้านจะเป็นลักษณะเป็นบ้านไม้นะครับใต้ถุนข้างล่างโล่ง
ค่ะ
แล้วก็คือคนสมัยก่อนจะขึ้นบ้านเนี่ยก็จะต้องล้างเท้าล้างอะไรให้เรียบร้อยก่อนเข้าที่นอนแต่ปรากฏว่าผมก็มองดูที่นอนมันจะเป็นรอยเท้ามาตั้งแต่บันไดขึ้นมาเปื้อนโคลนนะครับมาจนถึงบริเวณใกล้ๆที่นอนผมซึ่งเป็นฟูกสมัยก่อนเนี่ยปูอยู่แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นแล้วผมก็มองเท้าตัวเองปรากฏว่าเท้าก็ไม่ได้เปื้อนโคลนไม่มีโคลน
อืม
แต่ครั้นจะอธิบายแม่ตอนนั้นอารมณ์แม่ก็น่าจะไม่ค่อยที่จะจอยสักเท่าไหร่แล้วก็เลยไม่ได้พูดอะไรมากก็เลยบอกครับครับแม่ขอโทษครับก็เลยรีบขึ้นไปหาผ้ามาเช็ดเช็ดเช็ดพอเช็ดเสร็จแล้วผมก็ฝันแบบนี้อีกหลายๆครั้ง
อ้าว อืม
ฝันซ้ำๆซ้ำๆอยู่แบบนี้จนกระทั่งคืนหนึ่งขณะที่กำลังเคลิ้มๆจะหลับเนี่ยนะครับ ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้อยู่ข้างๆหูเลยนะครับผมก็เลยแบบเอ๊ะใครมาร้องไห้ใกล้ๆหูเราเนี่ย
อืม
ก็เลยแบบตอนแรกนอนหงายอยู่ก็เลยพลิกตัวมาทางด้านซ้ายมือพอพลิกตัวปุ๊บก็ลืมตามาเพื่อนผมนอนอยู่ข้างๆเจ้านบนอนอยู่ข้างๆผมนอนตัวซีดนอนตะแคงแล้วก็มองหน้าผมน้ำตาเหมือนเขาน้ำตาไหลอะครับ
อืม
เออ
ตัวก็เปียกๆอยู่แล้วก็จ้องมองมาที่ผมแล้วก็สะอื้น แล้วปากเขาขมุบขมิบขมุบขมิบอยู่โอ้โหตอนนั้นด้วยความที่เราก็แค่เป็นเด็ก10 ขวบโอ้กลัวมากกลัวจนแบบขยับตัวไม่ได้ฮะอารมณ์เหมือนกับโดนสะกดให้จ้องมองกับเขา
อืม
เพราะว่า สภาพเพื่อนตอนนั้นคือทั้งตัวขาวซีดทั้งเปียกแล้วเหมือนเขามีโคลนติดตามตัวมาด้วย แต่ก็พอเรากลัวมากจนเหมือนกับขยับตัวไม่ได้ก็เลยแบบอ้าวไหนๆก็มาแล้วก็ตั้งใจฟังที่ว่าจะว่ายังไง ก็เลยแบบในใจผมคิดว่าเอาพูดมาว่าต้องการอะไรยังไงแล้วเสียงที่ได้ยินเข้ามาในหูเราตอนนั้นคือเขาพูดเหมือนกับพูดว่าเอาของที่จะให้อ่ะไปให้กูด้วย พอพูดเสร็จเขาก็ลุกเปิดมุ้งคือผมนอนกลางมุ้งเลยนะครับนอนอยู่ในมุ้งเขาก็ลุกขึ้นเปิดมุ้งแล้วก็เดินเดินเดินแบบเดินตัวเปียกชุ่มน้ำหยดเป็นทางไปเนี่ยไปที่หน้าต่างซึ่งหน้าต่างถูกเปิดไว้จากชั้นสองหน้าต่างแล้วก็ปีนขอบหน้าต่างไปแล้วหันมามองผมอีกรอบหนึ่งแล้วก็กระโดดลงไป
อืม อืม
พอกระโดดปุ๊บผมก็แบบเหมือนตอนนั้นได้สติขยับตัวได้ก็เลยเอะอะโวยวาย ว่าแบบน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 บอย่าเพิ่งไปพ่อกับแม่ก็เลยตื่นพ่อแม่นอนห้องข้างๆเนี่ยก็เลยตื่นมาแล้วก็แบบมาถามว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นผมก็เลยเล่าเหตุการณ์พ่อแม่ฟังว่ามีเพื่อนมาหาตรงนี้แล้วเขาก็เดินไปตัวเปียกหมดเลยพ่อกับแม่ก็เปิดไฟปุ๊บ ไม่มีร่องรอยอะไรในห้องเลยครับ
ครับ
ไม่มีเลย ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าสงสัยท่าไม่ดีแล้วสงสัยเด็กคิดถึงกันเพราะเขาจะมีความเชื่อว่า คนเราหรือเด็กๆเนี่ยถ้าผูกพันกันเนี่ยก็จะมีจิตที่ผูกหากันได้แม่ว่าเดี๋ยวจะไม่ค่อยดีแม่ก็เลยรีบลุกไปหุงข้าวแล้วบอกว่าต้องมาใส่บาตรพร้อมกับแม่
อืม
ทีนี้พ่อผมก็ถามว่าแล้ว เขาบอกว่าเอาของไปให้เนี่ยไปสัญญาอะไรกันไว้
อืม
พ่อถามเงี้ยนะครับผมก็เลยแบบมานั่งนึกนึกว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ครับพ่อก็เลยเล่าย้อนให้พ่อฟังว่าก่อนที่เราจะลงไปเล่นน้ำในคลองกันเนี่ย ผมกับเจ้านบ ก็ภาษาเด็กสมัยก่อนมันไม่มีของเล่นไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรเนี่ยก็เป็นนั่งขุดดินเหนียวมาแล้วมานั่งปั้นดินเหนียวเล่นกัน ซึ่งเจ้านบเนี่ยมันปั้นได้แค่ลูกกระสุนเป็นกลมๆเหมือนลูกแก้วอย่างเงี้ยครับได้แค่
อืม
ค่ะ
นั้นส่วนผมเนี่ยปั้นเป็นรูปสัตว์ได้หลายชนิดเลย
ครับ
ไอ้เนี่ยเจ้านบก็เลยแบบโห อยากได้อะอยากได้รูปช้างอะปั้นให้หน่อยได้ไหม
อืม
ผมก็บอกได้ได้เดี๋ยวปั้นให้เดี๋ยวปั้นให้แต่แบบขอไปล้างตัวล้างมือก่อนได้ไหมเดี๋ยวมาปั้นให้ก็เลยชวนกันเดินไปที่คลองพอไปถึงคลองปุ๊บ น้ำมันน่าเล่นครับก็เลยชวนกันไปเล่นน้ำจนเกิดการจมน้ำขึ้นมา
อืมอืม
ทีเนี้ยพอผมเล่าให้พ่อฟังวันนี้ พ่อก็บอกว่า สงสัยจะต้องไปทำตามคำพูดคำสัญญาแล้วล่ะลูกนบน่าจะมาทวง
อืม
ไปทำ ช้างปั้นให้เขาซะ ไปปั้นให้เขาให้เรียบร้อยซะพ่อก็บอกงี้แล้วพ่อก็พาผมไปขุดดินเหนียวมาแล้วก็มาปั้นเป็นช้างตามสัญญาที่ว่าจะให้กับนบพอปั้นเสร็จผมก็
ครับ
ซ้อนท้ายจักรยานพ่อนะครับปั่นกันไปตรงบริเวณริมคลองที่เขาจมน้ำ แล้วก็เอาไปวางให้แล้วก็พ่อเอาธูปมาจุดให้แล้วก็บอกว่า นบ เนี่ยนะคิงมาทำตามสัญญาแล้วนะลูกช้างก็มาปั้นให้แล้ว หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ฝันเห็นเขานะครับแต่ ทุกๆปีพอถึงวันครบรอบที่เขาเสียเนี่ย
ค่ะ
ผมก็จะ ปั้นช้างดินเหนียวเนี่ยไปวางไว้ให้เขาทุกปีทุกปีทุกปีจนกระทั่งเรียนจบมัธยม ผมก็ไม่ได้เรียนต่อแถวบ้านแล้วต้องเข้ามาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ทำงานต่อปรากฏว่าเราก็ไม่ได้ไปปั้นให้เขา เขาก็มาเข้าฝันครับ มาเข้าฝันผมแล้วบอกว่ายังไม่ได้เอาช้างไปให้นะแต่เขายังสภาพแบบเป็นเด็กเหมือนเดิมเหมือนวันที่เราไปเล่นน้ำด้วยกันแล้วจม
อืม
อืม
น้ำหลังจากนั้นมาปุ๊บผมก็เลยแบบทำยังไงดีอ่ะในเมื่อเราไม่มีเวลาเราทำงานเรายุ่งก็เลยมีโอกาสกลับไปบ้านผมก็เลยซื้อ
อืมอืม
เป็นช้างปั้นเซรามิกคู่หนึ่ง
ค่ะ
เอาไปวางไว้ให้ตรงเจดีย์ที่เป็นเขาบรรจุอัฐิเขาอะนะครับ
อืม
แล้วก็บอกว่านบ ต่อไปนี้อาจจะไม่ได้ไปปั้นช้างให้ตรงคลองที่นายจมน้ำไปแล้วนะแต่เราเอาเป็นช้างปั้นแบบอย่างดีเลยเอามาไว้ตรงเจดีย์นี้ให้แทนกันแล้วกันต่อจากนี้ไปก็ให้ช้างเนี่ยเป็นตัวแทนช้างที่ปั้นทุกๆปีนะ
อืม
จนกว่าช้างเนี่ยจะแตกสลายเดี๋ยวหามาให้ใหม่
อืม
พอผมพูดอย่างนี้ปุ๊บก็ไปทำบุญถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้เขากลางคืนนั้นก็ฝันว่า ผมอ่ะไปนั่งเล่นอยู่ ริมน้ำตรงริมคลองบริเวณที่เรานั่งเล่นกันนะครับก่อนที่จะจมน้ำแล้วเขาก็วิ่งเข้ามาหาผมแล้วมากอดแล้วบอกว่า
ค่ะ
ขอบใจมากนะ ที่ปั้นช้างให้ตามสัญญา เนี่ยตอนนี้
อืม
ไม่ต้องปั้นแล้วแหละช้างที่เอามาให้ใหม่เนี่ยแข็งมากเลย แล้วเขาก็หัวเราะในขณะที่ในความฝันนั้นน่ะผมน่ะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่เขายังเป็นเด็กอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อืม
อืม
เป็นเด็กเหมือนเดิมเราใส่เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเหมือนวันที่เราไปเล่นน้ำกันทุกอย่างแล้วเขาก็วิ่งมากอดผมแล้วก็ผมก็ลุกขึ้นแล้วบอกว่าอ้าวต่อไปก็ไม่ต้องกังวลนะ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ต้องกังวลกับคำสัญญาเพราะว่าถือว่าเรามาทำตามคำสัญญาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้ นบไปสู่ภพภูมิที่ดีหลังจากนั้นมาจนถึงตอนนี้ครับผ่านมา30 ปีแล้วก็ไม่ฝันเห็นเขาอีกเลยครับ
อังคารคลุมโปง podcast